ฟีนิพรีเมียมคาฟีนิ่งเราไม่เคยทอดทิ้งลูกค้า เติบโตอย่างยิ่งใหญ่ไปด้วยกันมุ่งมั่นพัฒนา ทั้งสินค้า
พี่ก็ไม่รู้
เป็นพี่อาจจะไปนั่งที่โต๊ะเองแล้วก็มองอ้าวนั่ง อะไรอย่างนี้หรือเปล่า
โดนล้อจนลูกโตแน่
โอ้โหจริงครับผม
ขอถามบิว
ครับ
ระหว่างละครบู๊กับเรื่องนี้แตกต่างกันมากหรือว่าชอบแนวไหนมากกว่าชอบเล่นแนวไหนมากกว่า
ถ้าเอาความจริงนะฮะแบบจริง ๆ เลยนะผมชอบบูมากกว่า
อ๋อ มันเหนื่อยกว่าเยอะเลยนะ
มันเหนื่อยก็จริงแต่เหมือนว่า มันผ่อนคลายสมองมากกว่า มันได้ขยับตัวนู่นนี่นั่น แต่พอมานี้มันมีดราม่ามัน
อ๋อมันเครียดกว่า มันใช้อารมณ์เยอะใช่ปะ
ใช่ มันเหนื่อยสมอง แต่จริงๆก็เล่นได้หมดครับ ว่างครับช่วงนี้ฮะ
สมองรู้ว่าหัวเราะเหนื่อย เพราะว่าดูแต่ละคนแต่ละคน
มันเหนื่อยหนึ่งเลยมันอาจจะไปเหนื่อยในบางซีนนะฮะในซีนอารมณ์หรืออะไรอย่างเงี้ยฮะแต่ก็มันก็ผ่อนคลายด้วยแหละ
เหนื่อยเหนื่อย
แต่ไม่รู้ว่าทำไมอะไรนะฮะ
เหนื่อยกับนางเอก
ไม่ครับนางเอกน่ารัก
คุยรู้เรื่องใช่ไหมคะ
ครับไม่ค่อยได้พูดหรอกครับเขาพูดอยู่ นั่นแหละฮะชอบละครบู๊ก็ชอบครับชอบละครนี้ก็ชอบครับชอบเหมือนเท่ากันเลย
อยู่เป็นอยู่เป็น
เอาแล้วฉากประทับใจของพี่แก้ว
พี่เหรอพี่อาจจะไม่ได้มีฉากอะไรที่ประทับใจเป็นพิเศษแต่ว่าเรื่องเนี้ยประทับใจตรงที่ว่าด้วยความที่พี่เป็นนักแสดงมาค่อนข้างนานแล้วเนาะ
ครับ
แล้วเคยถ่ายละครเรื่องหนึ่งตอนประมาณ9ขวบนะคะ ตอนนี้ฉัน30 9ขวบคือนานมากแล้ว แล้วตอนนั้นถ่ายกับพี่อั๋น ที่ตอนนี้พี่อั๋นเล่นเป็นพ่อเรา ตอนนั้นพี่อั๋นก็เล่นเป็นพ่อ แต่จริงๆแล้วเราเป็นเจ้านายพี่อั๋นแล้วมันเหมือนกลับมาเจอกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ผู้กำกับเรื่องเนี้ยพี่ติ๊กอะตอนถ่ายเรื่องนั้นพี่ติ๊กเป็นผู้ช่วย แล้วมันเหมือนแบบมันก็ circle กลับมาเจอกันอะไรอย่างเงี้ยได้มาเจอพี่อั๋นอีกครั้งหนึ่ง
ที่โซเลยนะ
ใช่ถูกต้อง นั่นแหละค่ะ เหมือนแบบ ใช่ใช่ป่ะที่พี่ๆก็อยู่ตอนนั้นนี่ แล้วเหมือนแบบก็กลับมาเจอพี่ติ๊กกลับมาเจอพี่อั๋นอะไรเงี้ยก็รู้สึกแบบมันก็เป็นแบบ full circle ดีเนาะเหมือนเคยเจอตอน9ขวบแล้วมาเจออีกทีตอนเราแบบ28 29มันก็แบบ ทุกคนก็เติบโตกันแต่ก็ยังแบบเราก็ยังอยู่ในวงการนี้ทำงานกันอย่างเต็มที่เหมือนเดิมมันก็เป็นอะไรที่แบบอบอุ่นดีแล้วก็แบบรู้สึกมัน fulfilling ดีค่ะ
คนคิดตามพี่แก้วใสทันไหมคะ
ทันครับทัน
ทุกคนตาลอยเลยค่ะ พี่ก็ใส่พูดอะไรใช่ ก็ดีใจดีใจแล้วก็ได้เจอพี่วิกกี้เมื่อวันก่อนเขาก็แบบจำได้ก็รู้สึกดีค่ะ ของก็แบบเป็นอะไรที่แบบเอ้ยทุกคนก็ยังแบบจำเราได้
ได้เอาแบบประสบการณ์ตอนเราเป็นเด็กมาบรรยากาศในกองเล่าให้น้องๆฟังไหมคะ
ไม่ได้เล่า
เคยได้ยินอยู่
เออ
อาจจะเป็นตอนที่พี่คุยกับพี่อั๋น
อ๋อที่พี่คุยกับพี่อั๋นเรานั่งอยู่ใกล้ๆใช่ป่ะ
ไม่แล้วพี่ talk English ด้วยประเด็นอ่ะ
อ๋อได้ฟัง
เขา speak English กัน
ใช่
เราก็จะแบบฟังไม่รู้เรื่องเท่าไหร่ <laughs> นั่งนั่งนะนั่งขอเหนอหูหน่อยแต่ไม่รู้เรื่อง
มีผลงานหนึ่งนะที่ฉันอยากจะแนะนำให้ทุกคนไปดูแกฉันเป็นนางเอกคุณครูครับแกรู้ป่ะ
คุณครูครับ
เออฉันเป็นนางเอก MV คุณครูครับเดี๋ยวเปิดให้ดูเออตอนนั้นพี่8
เอาเหรอ
ขวบ เดี๋ยวเปิดให้ดูพี่ก็ลืมไปแล้วแล้ววันก่อนเพื่อนมาเปิดให้
คุณครูครับ คุณครูครับ
น้องพับเหรอ
ดูก็เลยนึกออกใช่ไปดูกันได้นะคะนี่นางเอก
น้องพัด
MV พันล้านหมื่นล้านร้อยล้าน
ขนาด
ผมติดเพลงนั้นมากเลยนะ
เออไปดู
ขนาดพัดลมยังสายหน้าเลยอะนะใช่ปะ
ไม่ใช่คุณครูครับผมมีเรื่องอยากจะบอกคุณครูครับ
คนละเพลงคนละเพลงสองเพลง
ทันครับ
อ๋อ
ไม่ต้องถามหนูว่าหนู
ผมทัน
ไอเนี่ย
เกิดทันไหม
ไอ้นี่เราไม่รู้
เออ
ก็ดีค่ะเราก็แบบเออโตแล้วเนาะ ยัง30อยู่นะยังไม่แบบ40 50นะทุกคน
ไม่เป็นไรหน้าเราได้หน้าเรา
โอเค
บอกได้
30ยัง
ทำไมพี่แก้วใส่หน้าฝรั่งจังคะ
ลูกครึ่งไง
อ๋อ
30 ยังแจ๋วครับ
อยากหน้าฝรั่งบ้างเหรอ
อยากหน้าฝรั่งบ้างค่ะ
เดี๋ยวหนูจ๋าหรือหนูจำไม่
คะ
เป็นหนูจ๋าหรือหนูจำไม่
เออเป็นหนูจ๋า
อืม
จะไม่เจ้าหนู
หรือหนูจำไหม
งงอีกไม่เข้าใจคำว่าเจ้า
หนูจำไม่นี่น่าจะหนูมากกว่านะหนูว่าชอบถามจ๋าไม่จ๋าแค่กวนๆเฉยๆ
ไม่เข้าใจ
หนูเจ้าหนูจำไม่เป็นการ์ตูนตัวหนึ่งที่เป็นเด็กน้อยที่ชอบ
ชอบถามชอบถามนู่นถามนี่อะไรอย่างเงี้ย
ตั้งคำถามตลอดเวลา
ไม่น้องไม่ได้ขี้ถาม
ทำไม ทำไมทำไมแต่เขาแบบจำไม่จำไม่
เออ
อ๋อ
อ่าน้องไม่เก็ต
<laughs>
มุกนี้ขอผ่านไป ค่ะการทำงานก็คือก็น่าจะแบบสนุกสนานดีไม่เหมือนแบบโทนของละครที่อาจจะแบบตึงเครียดบ้างแต่ในนอกฉากก็คือ
หนูมีบางซีนหนูมีซีนหนึ่งที่ตึงเครียดค่ะ
ค่ะ
ตอนอันนี้ on ไปแล้วน่าจะเป็นอารมณ์ตอนที่เรามาแบบที่คุณพ่อบอกว่าจะให้แบบไปเรียนเมืองนอกเลยที่เรานั่งอยู่ตรงโต๊ะอาหารแล้วหนูแบบแล้วก็เป็นเรื่องแรกที่อยู่ตัวเองถ่ายไปประมาณแบบ5-6
อ่า
เทคแล้วยังไม่ได้สักทีตอนนั้นคือเครียดแบบเครียดแล้วว่าแบบทำไมมันไม่ได้หรออารมณ์มันยังไม่ได้สักทีหรออะไรเงี้ยจนแบบร้องไห้ออกมาเลยตรงโต๊ะอาหารที่มีพี่อ่านพี่แก้วแล้วก็หนูก็ร้องไห้ออกมาเลยแล้วก็
อืม อืม
เลยเข้าไปคุยกับพี่ติ๊กพี่ติ๊กก็แบบติวให้ว่าเป็นอย่างงู้นอย่างนี้นะแล้วก็เดินกลับมาก็ยังแบบ ยัง
ได้เลย
ยังเศร้าอยู่ยังเศร้าอยู่
สะอื้นอยู่แล้วก็แบบ แล้วก็โอเคเข้าแล้วก็อ่ะได้เลยเทคหนึ่ง อะไรก็เป็นแบบคือรู้สึกแบบอุ้ยทุกคนต้องมารอเราถ่ายไป 5-6 เทคแล้วไม่
เขาแค่อยากให้หนูร้องไห้หรือเปล่า
ถ้าหนูร้องไห้หนูร้องได้ง่ายๆเลยค่ะ
แต่
โอ้ย
อ่า
แต่ว่ามันอารมณ์มันซับซ้อนกว่านั้นไงฉากนั้นอะ
ใช่ใช่ แล้วนั้นมันไม่ได้เป็นแบบที่เราต้องร้องไห้ออกมาแต่แค่มันเป็นอารมณ์ในตัวเราแบบว่ามันจิตใจมันซับซ้อนมันความคิดมันตีกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เลยเครียดว่าแบบโอ้ยพี่อั๋นก็ต้องมารอทุกคนโอ้ยพี่แก้วก็ดูอีกต้องมานั่งรอเราถ่ายตั้ง5-6เทคแล้วยังไม่ผ่านสักทีอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าสุดท้ายก็แบบมีผู้กำกับคู่ใจคู่บุญก็เลยแบบว่าช่วยให้หนูผ่านได้
ใน ข้างใน
คุณแม่เนาะคุณ
คุณ
คุณ
แม่
แม่คุณแม่
แม่ใช่
อ่ะ เล่นกับพี่อ่านเป็นไงคะเราเอ่ยถึงพี่อ่านหลายรอบแล้วอ่ะลองพูดสิการทำงาน
จริงๆพี่อั๋นก็เป็นคนแบบว่าชิลๆง่ายๆสบายๆเลยค่ะแต่ว่ามีแค่ซีนเมื่อกี้นี่แหละที่หนูจะรู้สึกแบบว่าเกรงใจเพราะว่าแล้วก็กดดันเพราะว่าฉันถ่ายหลาย
อืม กดดัน
take มากแต่ถ้าเป็นซีนอื่นก็คือผ่านฉลุยแบบ take สอง take อะไรแบบนี้พี่อั๋นเขาเป็นคนง่ายๆชิลๆอยู่แล้ว
ใช่ อ่า จริงๆเขาไม่ได้อะไรหรอกแต่เรากดดันตัวเองมากกว่า
ใช่ใช่
อ่า
เกรงไหมคะแอบเกรงไหมตอนแรกๆอืม
ไม่เกรงค่ะ ไม่เกรง <laughs> น่าจะแบบว่าเวลาเข้าฉากกับพี่อั๋นมันจะมีแค่บางซีนที่แบบบทเยอะจริงๆแต่บางนอกนั้นก็จะเป็นพี่อั๋นพูดเยอะอยู่คนเดียว <laughs> เลยจะไม่ค่อยแบบเท่าไหร่
เหมือนพ่อสอนลูกมากกว่าลูกฟังอย่างเดียวอะไร
เออ ใช่
อ่ะส่วนบิวต้องเข้าฉากกับแม่ซึ่งเป็นแม่นมของนางเอกก็คือพี่มิ้ง
ครับ ครับ
อ่ะพี่นี่ไม่ใช่พี่นิ้งนี่เนาะ <laughs> พี่มิ้งซึ่งเขาก็เป็นนักแสดงยุค 90 อีกเขาก็ฮอตจาก MV พี่เจมส์เมืองศักดิ์พวกเธอไม่ทันอีก
ไม่
อ่ะเป็นยังไงพี่มิ้งเขาในเรื่องเขาอาจจะแบบค่อนข้างแบบดุใช่ไหม
ครับ ไม่ดุครับไม่ดุไม่ดุน่ารัก
ไม่ดูใจดีใจด
ใจดีมา
น่ารัก
ีม
ในเรื่อง
ก
าก
แม่ก็คือจะรักหนูจ๋ามากไงใช่ป่ะล่ะ
ใช่
ครับ
เออ
จริงๆเขาก็รักทั้งหินทั้งหนูจ๋าแหละแต่เขาก็จะแบบว่าพอหนูจ๋าเขาเป็นเด็กขี้งอแงไงแล้วด้วยแบบ ด้วย พี่มิ้งเนี่ยก็เป็นแม่ของเราเนี่ยก็เป็นเหมือนว่าเป็นคนเป็นแม่นมเขาอะไรอย่างเงี้ย
เลี้ยง
อืม
เขาก็จะแบบว่าแอบต้องตามใจเขาหน่อย
อืม อืม
แล้วก็อาจจะมีดุหินบ้างในบางครั้ง
อืม
ครับก็สบายสบายฮะเพราะพี่มิ้งน่ารักมากครับ
พี่มิงชิวๆเนาะ
ใช
ชิว
พี่มิ้งเป็น่คุณแม่ที่อบอุ่นได้
ๆใช่ครับใช่
ใช่
อืมใช่ไหมคะ
ครับน่ารักมาก
ก็ไม่เกรงเหมือนกัน
แล้ว ไม่เก่งครับไม่เก่ง
อืม
เสียงพี่มิงก็จะแบบอ่อนๆแบบหินล
อืมู
กคุณหนูจ๋าเสียงจะแบบไม่เหมือนเราเลยนาสร้อยหนูอย่างงู้นอย่างนี้ <laughs> พี่มิงเสียงอ่อนเราแบบแต่หนูไม่ได้ทำนะคะนาสร้อยนาสร้อยเชื่อหนูใช่ไหมคะเชื่อค่ะนาสร้อยเชื่อนะคะ
เป็นน้ำ
เขาจะเป็นแนวแบบถ้ากับหนูเขาจะเป็นแนวแบบแนวปลอบแนวแบบไม่เป็นไรไม่เป็นไรแบบทุกคนเข้าใจอะไรแบบนี้จะเป็นแนวแบบตามใจด้วย
อืม
อืม
จะเสียงอบอุ่นมาก
ครับ
เห็นเรตติ้งแล้วเป็นยังไงบ้างคะแต่ความรู้สึกของ
ก็ดีใจนะคะ เพราะว่าก็ เรตติ้งละครเราก็ถือว่าโอเคนะ ถ้าเกิดเทียบกับเรื่องอื่นๆ
ใช่
มันก็ดีในระดับหนึ่งก็ดีใจที่ทุกคนแบบว่าติดตามกัน
ครับผม
แล้วก็ชอบแล้วก็สนุกสนานไปกับเรา
ใช
ใช่ค่รับแล้วก็อยากให้ทุกคนนะครับติดตามไปเรื่อยๆฮะยันตอนจบเลยครับ
ใช่
ตั้งแต่ EP แรกถึง EP จบเลยค่ะ
ใช่
จะได้เห็นอะไรความหวานความเปรี้ยวความเผ็ด
ได้เห็นทุกแนว
ได้เห็นทุกแนว
เพราะว่าทุกตัวละครมันจะมีพัฒนาการขึ้นไปเรื่อยๆ
ได้เห็นทุกแนว
ในแบบฉบับของตัวใครตัวมันนะ
ใช่ครับ อ่า
ตัวใครตัวมัน
ไม่รู้จะพูดยังไงเก็ตว่าฉันคิดออกไม่ออกอะ
มันจะมีการพัฒนาความรักแล้วก็ความคิดด้วยอะไรหลายๆอย่างครับ
พัฒนา เออ ความโตความอะไรอย่างงี้ ก็จะได้ติดตามกัน
ปิ่นต้องโตขึ้นอีกแล้วแบบนี้ ยากขึ้นหรือโอเค
หนูว่าก็
หนูก็โตได้แค่นี้แหละค่ะ
โตในตอนนั้น19 ปี
เออเพราะตอนนั้นน้องอายุ19 เอง
19ตอนถ่าย
เพิ่งเข้ามหาลัยเอง
ใช
ไม่แต่ว่าด้วยเรื่องของแบบว่าการแต่งกาย
่
makeup นู่นนี่นั่นมันก็ส่งให้เราแบบว่าสามารถทำให้ตัวเองแบบว่า
ดูผู้ใหญ่ขึ้น
ดูแบบผู้ใหญ่
ดูผู้ใหญ่
feel
ขึ้น
ขึ้น
ผู้ใหญ่ขึ้น
ได้ใช่
อืม
อืม
ก็คือได้เห็นพัฒนาการของปิ่นตั้งแต่เด็ก
นี่ชอบชอบหนูก็โตได้แค่นี้แหละค่ะชอบ
เออนะโอเค ให้น้องๆฝากเนาะ
ตอบแทนเลย
อ่ะฝากละครค่ะ ทำไมต้องสะกิดฉัน
เอาเลย
ยังไงก็ฝาก ท่านผู้ชมนะคะ ทุกๆคนเลยฝากติดตามละครของเราด้วยนะคะร้ายเดียงสา มันครบทุกรสแล้วก็มีการพัฒนาของตัวละครเนี่ยไป
ใช่ครับใช่
อือหือ
เรื่อยๆยิ่งเข้มข้นขึ้น
ใช่ครับ
ครับ
กุ๊กกิ๊กก็มีหวานก็มีดราม่าบูอะไรมีหมดยังไง
อ่
ถูก
ฝากด้วยค่ะร้ายเดียงสาทุกวันจันทร์ถึงพฤหัส6
า
โมงเย็นทางช่อง 7HD กด35ค่ะ
ก็จำได้นะครับ
เออขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ ปิดสกิดอย่างเดียวเลย
อ้าวแล้วตัวเองจะพูดไหมล่ะเดี๋ยวเป็นสะกิดไปวันหลัง
อยู่ไกลอยู่ไกล
อ่ะแดงก่อน
แต่กล้องนี้นะคะ ได้เลย หนึ่งสองเดี๋ยวดู